หลานนางเอ้ย อ้ายนี่สาดหน่อไม้ส้ม สมแต่แกงใส่ผักอีตู่พี่น้องเอ้ย บ่คู่ควรยอดฟ้านางหล้าป่าพะยุง เจ้าผู้ยูงยางไม้สูงงามล้ำค่า อ้ายนี่นะผักอีตู่เหียน บ่สมเจ้าเผ่าพะยูงพี่น้องเอ้ย อู้ เป็นป่าไม้พะยูงใหญ่เพิ่นก็สิมีราคาพี่น้อง <laughs> บ่าวบุญมีนี่ผักอีตู่เหียนพี่น้องเอ้ย หมามาลักเหี่ยวใส่จั่งงาม <laughs> ก็อย่ามันเถาะเนาะพี่น้อง อย่างน้อยมันก็ได้ใส่แกงหน่อไม้ส้มหอมห่วยๆอยู่ดอกวะ เอาสิบนิ้วอันน้อยๆอันคุดูขี้ดีของบ่าวบุญมีขอกราบ อ่า พี่น้อง เอฟ ซี ทั่วทุกมุมโลกเนาะ บ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งซ้ายฝั่งขวา อ่า ผู้แสผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วเด็กเล็กเด็กน้อยทั่วทุกหน้าเนาะที่เบิ่งรับชมบ่าวบุญมีเนาะ หาผู้แสผู้สาวเพิ่นก็เบิ่งคือกันเด้พี่น้อง เบิ่งหลายผู้ลางคนผู้สาวส่ำเด็กส่ำน้อยสาวแม่ฮ้างนางหม้ายนี่เพิ่นเห็นบ่าวบุญมีนี่มานี่ปื้ยน้ำลายแตกสะสะโลดพี่น้อง <laughs> น้ำลายแตกสะสะอีหยังว่าติโอ้ยเพิ่นเห็นแนวกินแล้วเพิ่นอยากน้ำลายเพิ่นเพิ่นแตกออกพี่น้องเอ้ยอย่าเข้าใจว่าแนวอื่น <laughs> ฮอดปั๊บเสียงบักกะดงดังโป่งๆย่างบูป่าขวากขวากมาพี่น้อง เอ่อ บูป่าเขามาพุ่น <laughs> ย่างข้ามทงมาจมปุ๊บพุ่มมาพญาย่อยเพิ่นมานี่แม่นแล้วถ้าบุญมีมาแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า <laughs> มาฮอดก็คือเก่าพี่น้องก็นำเมนูแซ่บๆนัวๆมานำเสนอพี่น้องคือเก่าเนาะ เออ มื้อนี้ก็สิเอาผัดเส้นมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เมนูหนึ่งที่ขึ้นชื่อในอาหารไทยก็คือผัดไทยนั่นเอง ผัดไทยเส้นจันทน์ มื้อนี้บ่าวบุญมีสิมา อ่า ผัดไทยเส้นจันทน์ เอ่อ ทะเลเนาะพี่น้องก็จะมีกุ้งกับปลาหมึกที่จะมานำเสนอพี่น้องมื้อนี้ เอาก่อนจะไปนำพาพี่น้องไปนำเสนอ เอ่อ ส่วนผสมต่างๆแนะนำส่วนผสมต่างๆ เดี๋ยวบ่าวบุญมีขอฝากช่องบ่าวบุญมี ชาแนล ไว้กับพี่น้องสู่ผู้สู่คนแหน่เด้อ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดปักกระดงแจ้งเตือนอย่าสิลืมบักกระดงบ่าวบุญมีดังปงปงปงน่ะมาแล้วมาแล้วบัด <laughs> ก่อนจะ เอ่อ Subscribe จะคอมเมนต์ก็เบิ่งคลิปให้บ่าวบุญมีให้ครบสามนาทีนี่เด้อพี่น้องจั่งซับมันจั่งสิบ่หลุด บอกไปหลายผู้ลางคนก็เสียงตาน้อยมาใส่บ่าวบุญมีอยู่จะบ่เฮ็ดแต่เฮ็ดเด้เจ้าผัดไทยนี่ข้อยฟ้าวกินฟ้าวไปนี่จะสิคุยยาวหลายไม้แง่สวงจะได้ <laughs> เอามาบัดนี้พี่น้องบ่าวบุญมีสิพาพี่น้องมาแนะนำ เอ่อ ส่วนผสมต่างๆเนาะก็จะมี อ่า เส้นจันทน์เนาะพี่น้อง เส้นจันทน์ประมาณกำมือหนึ่งนี่พี่น้องพอดีทีหนึ่ง เออ แล้วก็ไข่ไก่สองหน่วยพี่น้องหรือว่าสองใบ เป็นหยังจึงใส่สองพี่น้องคือบ่ใส่สามหวยไผสิมีไข่สามใบจักเทื่อเนาะก็มีสองแล้วไข่บ่าวบุญมี <laughs> ไข่ไก่พี่น้อง ไข่ไก่บ่าวบุญมี <laughs> ก็จะมีถั่วงอกเนาะพี่น้อง อู้ถั่วงอกซื้อมาข้ามคืนพี่น้องเอ้ย โอ้ยขาวเพิ่นกับผู้เบาอยู่นี่แหละ <laughs> แล้วก็มีต้นกุยช่ายพี่น้อง ต้นกุยช่ายหั่นท่อนเนาะ เออ เอาแต่ใบมัน แล้วก็ไอ้เครื่องทะเลเฮาก็จะมีกุ้งกับปลาหมึกเนาะ บ่าวบุญมีใส่กับกุ้งบ่าวบุญมีก็แกะเปลือกแล้วก็ผ่าหลังรวมนำกันอยู่ในนี้เนาะ ปลาหมึกก็ซอยเป็นเส้นน้อยๆบ่ซอยเส้นใหญ่แฮง แล้วก็จะมีหอมแดงเนาะ หอมแดงอ่าซอยแผ่น แล้วก็เต้าหู้เหลืองหั่นเป็นท่อนน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ เต้าหู้แผ่นเหลืองเอ่อแล้วก็หัวไชโป้ง หัวไชโป้งหวานเด้อพี่น้อง มันหัวไชโป้งเค็ม มันมีหวานกับเค็มเด้แต่ใส่หวานตัวนี้อ่าที่เราเอามาเจียวใส่กับไข่นั่นแหละพี่น้อง แล้วก็มีไอ้กุ้งเนาะนี่กุ้งแห้งก็ซิมเบิ่งรสชาติมันมันเค็มก็ไปลวกน้ำก่อนกุ้งนี่เนาะ แล้วก็มีอ่าถั่วลิสงบดอ่าถั่วถั่วลิสงบดประมาณอ่าอ่าสามช้อนโต๊ะนี่แหละบ่าวบุญมีใส่อยู่ในมื้อนี้ แล้วก็จะมีนี่เครื่องปรุงรสชาติก็จะมีน้ำตาลทรายเนาะ น้ำตาลทรายนี่ก็บ่าวบุญมีใส่มื้อนี้สี่ช้อนชาเนาะ แล้วก็น้ำปลา น้ำปลาก็ประมาณอ่าสองช้อนโต๊ะนี่แหละพี่น้อง แล้วก็ก็ซอสพริกเนาะพี่น้องตัวนี้ซอสพริกนี่เพิ่นจะเขียนว่าอ่าซอสพริกเผ็ดมากของซอสพริกศรีราชาเฮาเออมันจะมีเผ็ดมากกับเผ็ดน้อยต่างกันพี่น้อง ไอ้ตัวเผ็ดมากนี่มันจะออกอ่าหวานนุ่มๆเนาะบ่อ่อนๆแหน่จักหน่อย แต่ว่าก็มีน้ำมะนาวเนาะ น้ำมะนาวนี่บ่าวบุญมีใส่อยู่อ่าสองช้อนโต๊ะ พวกเส้นจันทน์พวกไอ้เต้าหู้พวกไอ้กุ้งแห้งแล้วก็ถั่วลิสงไอ้หัวไชโป้งหวานนี่ซื้อเอาอยู่ตลาดนัดพี่น้องมีขายมันอยู่ร้านเดียวกันร้านขายเครื่องก๋วยเตี๋ยวเฮาน่ะ มันจะมีถามเพิ่นเพิ่นมีให้บ่าวบุญมีไปซื้อเอากับเพิ่นก็แบ่งขายอย่างละสิบบาทซาวบาทก็บ่แพงแรงดอกพี่น้องก็ไปซื้อเอา เอาหลังจากรู้ส่วนผสมต่างๆเดี๋ยวบ่าวบุญมีก็สิพาพี่น้องไปลวกเส้นแล้วก็ลวกเอ่อของสดก่อนเนาะ ลวกแล้วก็จั่งจะมาผัดเดี๋ยวเอ่อขั้นติดตามขั้นตอนต่อไปเลยเนาะ น้ำเดือดๆแล้วก็เอาเส้นลงลวกเลยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ลวกไอ้เส้นก่อน ลวกเส้นนี้อย่าลวกโดนเกินไปเด้พี่น้อง ลวกกะว่ามันเผื่อว่าเราไปผัดอีกเดี๋ยวมันก็ไปไอ้ผัดตอนมันก็จะไปสุกตอนเราผัดน่ะ ถ้าเราลวกแบบนิ่มแรงมันก็อ่าเวลาเราผัดมันก็เอ่อจะเละเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องลวกเผื่อๆไว้แหน่จักหน่อย คันพี่น้องบ่แน่ใจพี่น้องก็ชิมเอานำ เอาเพื่อความแน่ใจเดี๋ยวบ่าวมีหยิบมาชิมเบิ่งก่อนเนาะจักเส้นหนึ่งลองเบิ่งว่ามันพอดีแล้วบ่พอดีพี่น้องมีความเหนียวหนึบๆจักหน่อยหนึ่ง พอดีก็เอาออกเลยเนาะ ผัดของแล้วจั่งเอานี่ลงลวกแล้วก็ผัดเด้อแต่นี่บ่าวบุญมีอ่าบ่มีอันหม้อเอ่อเตาสองอันบ่าวบุญมีก็จะลวกแล้วก็มาแช่น้ำนอกน้ำเย็นไว้ก่อนเนาะสักพักหนึ่งเออแล้วก็เอาของสดแล้วบ่าวบุญมีก็จะเอาของสดลงไปลวก เอากุ้งกับปลาหมึกลงไปลวก เอาหลังจากเราลวกไอ้ของสดพอให้มันเซาคาวแล้วก็ กะว่ามันได้แล้วก็ตักเอาเลยเนาะพี่น้อง เอาวันนี้เข้าสู่วิธีการผัดเนาะในบ่าวบุญมีก็จะเอ่อเอาน้ำมันเผากระทะให้ร้อนก่อนแล้วก็เอาน้ำมันลงแล้วก็ เอาของพวกไอ้เต้าหู้พวกไอ้หอมลงไปคั่วก่อนเนาะ คั่วให้มันมีความหอม หัวไชโป้งลงกุ้งแห้งลง ไปคั่วน้ำกัน คั่วให้มันมีกลิ่นหอมขึ้นมา เอาหลังจากเจียวหอมเจียวเต้าหู้เอ่อ หอมออกสีหอมแล้วก็ เอาไข่ลงเนาะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยไข่ไก่พี่น้อง ไข่ไก่สองหน่วย เอาก็คั่วคั่วให้มันสุกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอา เส้นลงเลยเนาะพี่น้อง ที่จริงเส้นหั่นเฮาคันเฮามีเตาสองหัวหั่นเฮาลวกเฮาก็ใส่เลย มันสิเส้นมันสิบ่ก่อกันมันสิผัดง่ายกว่า แต่นี่บ่าวบุญมีมีกระทะอันเดียวก็เลยลวกลวกก่อนแล้วจั่งมาเอาลงทีหลัง ผัดให้ไข่ให้ไข่มันเคลือบกับเส้นก่อนเนาะ ลืมบอกพี่น้องเอาอัน เอ่อพริกเผาใส่จักหน่อยเนาะพี่น้อง เออบ่าวบุญมีลืมบอกก็ลืมบอกมาแต่ในตู้ แข็ง อืม ใส่เนื้อน้ำมันพริกเผากับน้ำมันพริกเผาจักไอ้ประมาณช้อนช้อนนิดนึงเนาะช้อนโต๊ะนี่มันจะออกสี มันจะออกสีแดงๆจังหน่อยเนาะพี่น้อง เอาลืมบ่เป็นหยังแซ่บคือเก่า <laughs> อยู่คนเดียวงุ่มเศร้าหน้าเศร้าหลังพี่น้องบ่จักสิห่วงมุมกล้องบ่จักสิห่วงน้ำปรุงรสชาติ บ่อยากปีบเอาพุ่นพี่น้อง นี่แล้วก็เอาเครื่องปรุงลงเนาะบัดนี้ เออซอสพริกลง น้ำปลาน้ำบักนาวลง น้ำตาลทรายลง เอาผัดไปต่อพี่น้องเปิดไฟขึ้นอีกจักหน่อยหนึ่ง หลังจากเราคั่วมา เส้น ซิ่งแห้งแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ เอาพวก กุ้งพวกไอ้ที่เราใส่เราผัดไทยกุ้งหรือว่าผัดไทยทะเลเราก็เราผัดไทยหยังก็เอาของสดตัวนั้นลง เอาหลังจากผัดเส้นกับไข่กับรสชาติมันเข้ากันเดี๋ยวบ่าวบุญมีก็สิชิมเบิ่งก่อนเนาะ ชิมเบิ่งก่อน ว่ารสชาติมันเป็นแนวใด พอดีพี่น้องรสชาติพวกผัดเส้นผัดหยังมันออกหวานๆเปรี้ยวๆหวานๆจักหน่อยหนึ่ง เออหวานหวานนำเปรี้ยวตัดนิดนึงอ่ะ เค็มปะแล่มปะแล่ม พอดี บัดนี้ก็สิเอาพวกผักลงเนาะ เอาถั่วงอกกับไอ้ถั่วลิสงกับไอ้ กุ้ยช่ายลง ก็สิผัดผัดให้ ผักมันนอกแล้วก็เอาเนาะ ผักมันสลดแล้วก็เอา ให้มันออกสีแห้งๆจังซี่ล่ะพี่น้องเห็นบ่ โอเควัน เดี๋ยวไปจัดจานเสิร์ฟด้วยเนาะมัน เอาหลังจากผัดเสร็จแล้วก็มาใส่จานเลยเนาะพี่น้อง ใส่จาน เอาก็เป็นจะได้พี่น้องก็จบไปอีกหนึ่งเมนูเนาะสำหรับมื้อนี้อ่าผัดไทยหลังจากบ่าวบุญมีแล่นขาพันกันอยู่ <laughs> เป็นบ้องอยู่อุ้มลุ่มอุ้มลุ่มอยู่ <laughs> สดน้ำมนต์จกตาตัวเองก็ทึก <laughs> ก็จบไปอีกหนึ่งเมนูเนาะสำหรับผัดไทยสีสันหน้าตาก็สิได้ประมาณนี้แหละพี่น้องพี่น้องก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเนาะเออพี่น้องมักเปรี้ยวมักหวานมักเค็มพี่น้องก็เพิ่มอีกเนาะเพราะว่าบ่าวบุญมีเฮ็ดก็รสชาติกลางๆเพื่อว่าสิมาปรุงแต่งเอาอีกเนาะตอนจะกิน หากคลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้แหล้วเนาะพี่น้องก็ขอขอบอกขอบใจหลายๆสำหรับผู้เพิ่นติดตามบ่าวบุญมีมาแต่ตะมิดจนฮอดปัจจุบันเนาะก็หวังว่าจะอ่ ติดตามบ่าวบุญมีไปตลอดเนาะ ก็มีคำบอกคำจาได้บ่สุภาพอ่อนหวานบ่เหมาะสมเอ่อไปก้าวร้าวไปเอ่อก้าวเกินพี่น้องแตะต้องแนวคิดของพี่น้องก็ขอโทษขออภัยเนาะบ่าวบุญมีเว้าไปก็เพื่อความบันเทิงซื่อๆเนาะพี่น้อง <laughs> อาจจะใช้ภาษาบ่เหมาะสมก็อ่าบ่ถูกใจหลายๆคนก็ได้เนาะก็ขอโทษขออภัยก็เบิ่งที่เนื้อหาของการเฮ็ดอาหารเนี่ยก็แล้วกันเนาะ ก่อนไปก็ขออวยชัยให้พรพี่น้องมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนถือหวยกันสุผู้สุคนเนาะเออรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งสิมานี่ <laughs> คือเก่าพี่น้องแบ่งมาให้บ่าวบุญมีคือเก่าคนละครึ่งก็ได้หรือว่า <laughs> เอาก่อนจะไปก็ขออวยชัยให้พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยถือหวยกันสุผู้สุคนมีเงินอย่าเจ็บอย่าจนมีเงินใช้กันได้ได้แล้วก็แบ่งมาให้บ่าวบุญมีใช้คือเก่าเนาะ <laughs> บ่ได้บ่าวบุญมีเอ่อมีเงินซื้อแนวเฮ็ดมาให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะเออสิไปลักเอาตั้งแต่เงินอีแม่ในกระตาขันหมากได้ไม้สนากแล้วสิจิบตาเอาอยู่จักมื้อ <laughs> บางมื้อไปแอบลักของเราบ่ได้เราบ่หนีจากตาคำหมากก็บ่ได้เงินไปซื้อแนวมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสบายดีสวัสดีครับ